การ์ดที่เราทำตอนปีใหม่
หาย
หาย พวกมึงนี่เอง ต้นเหตุของความชิบหายทั้งหมดไม่ก็คิดว่ามันนั้นเรื่องใหญ่
เออมึงไม่มีความรับผิดชอบจิวเจ็ดแม่มึงเงินโตแล้วนะจิว
พี่น้องป.4 สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กันที่คอนโดที่กรุงเทพอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายมานาน
มึงถืออะไร มึงถืออะไร
ซื้อรองเท้ามาใหม่เพิ่งซื้อมาเลย
อ๋อ ใส่นอนด้วยไหม
เดี๋ยวใส่นอนด้วยใส่นอนด้วย
มึงเห่อไปไหมนี่
คือถ้าคลิปนี้ตัดออกไปเนี่ยทุกคนน่าจะเคยดู2อันมาแล้วเป็นอันที่พวกเราทำการ์ดปีใหม่ให้ผู้โชคดีแจกในเพจอีกอันหนึ่งคือก็เป็นคนชอบทำของหายทุกคนน่าจะดู2อันนี้ไปแล้วถ้าไม่ดูเนี่ยก็ไปดู
อืม อ่ะ
ซึ่งวันนี้คอนเทนต์2อันนี้
ก็เป็นจริงอีกครั้งหนึ่งการ์ดที่เราทำตอนปีใหม่
หาย
หาย ความฝันของมึงปกป้องมันด้วยชีวิตปกป้องมันด้วยชีวิตปกป้องมันด้วยชีวิต
คำถามแรกที่ขึ้นมาคือใครเอาไป อีกคำถามคือเอาไปทำอะไร
จิ๋วบอกว่าจิ๋วเก็บไว้ในถุง H&M ตอนที่จิ๋วบอกเจ๊อะแล้วเจ๊ออกมาไม่มีแม้แต่ถุง H&M
แล้วห้องเราเนี่ยลูกเพจเนี่ยก็จะเห็นมุมเนี้ยวิวเนี้ยบ่อยๆสิ่งเดียวที่รกก็คือกางเกงใน ตรงนั้นซึ่งจริงๆเนี่ยห้องเราเนี่ยถ้าแพนกล้องออกไปเนี่ยรกทุกจุด
จุดนี้แหละที่ไม่ลบที่สุดแล้ว
จุดเนี้ยจุดเดียวที่ไม่รกเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าเอางี้ตอนนี้ทั้งตอนเรามาหาของ ไอ้การ์ดนี่แหละ
หาการ์ด
ว่ามันอยู่ไหนหาเจอเราก็จะส่งไปให้6คนผู้โชคดีนั้น
แล้วถ้าหาไม่เจอล่ะ
หาไม่เจอซื้อมาแล้วนี่ ซื้อ หาไม่เจอก็จะเป็นรูปโพลารอยด์
นี่
อ่ะ
ที่เราจะถ่าย
ใช่บางคนได้ไปแล้วแต่ว่ารูปนี้จะพีคกว่ารูปอื่น
ใช่
เป็นนึกว่าเรากราบตีน ก็จะส่งรูปนี้ไปแทนถ้าหาไม่เจอคือกอวิเคราะห์มาในห้องเราเนี่ย station ที่รกมันจะแบ่งออกเป็นจุดจุดที่1ก็คือตู้นี้ ส่วนใหญ่ไว้เก็บหนังสือ
อ่ะ
จุดที่2ก็คืออันนี้จุดที่เอาไว้หุงข้าวด้วย
เนี่ยอะไรเนี่ย เขินว่ะ
อะไรบ้างก็ไม่รู้จุดที่3คือจุดนู้น จุดเข้าห้องมาเอาไว้เก็บรองเท้าแล้วก็ของเอกสารต่างๆ
ก็มองว่ามันไม่อาจจะไม่ได้อยู่ใน3จุดนี้อ่ะมันต้องอยู่ในถุงอะไรอย่างนี้แหละ
ห้องเราอ่ะมีแค่นี้
จิ๋วเก็บไว้แล้ว
แสดงว่าวันนี้เราต้องหาถุง H&M
มีครูอย่างหนึ่งคือ H&M มาเอาออกจุดไหนก่อน
H&M
จุดนั้นก่อนก็ได้อ่ะ
เริ่มจุดนี้ก่อนครับมานี่หรือเปล่าเนี่ย small room อะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงที่จิ๋วหาอยู่
ใช่เหรอ มันอยู่ตรงนั้นต้องนานแล้ว
จิ๋วบอกว่ามันขายได้
เทโพลีแคท
ขายได้นะจิ๋วอยู่นี่นะ เจอแล้ว
เอาจริงก่อนหน้าที่จะมาถ่ายเนี่ยก็คือหาทั้งห้องแล้วหาไม่เจอคนที่ยังไม่ได้ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าทำไมถึงยังไม่ได้คลิปนี้คือคำตอบ
นี่อะไร
ลูกปีไม่จิ๋ว
นี่อะไรรูปรับปริญญาจิ๋ว อันนี้จิมกระป๋องของใคร
ตายแล้วกูไปไว้ตรงนั้น แล้วรูใหญ่ชิบหาย แล้วนี่จิมกระป๋องนี่ เครื่องสั่นเครื่องสั่น
อ่ะอันเนี้ยมีพาสปอร์ตด้วย
ของใคร
พาสปอร์ตต้องทำคอนเทนต์หน่อย ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
เนี่ยก็
หล่อ
ดูดี
เรากันก็เป็นคนไม่ค่อยมีปัญหากับการถ่ายรูปคือตอนถ่ายรูปบัตรประชาชนอ่ะก็ยิ้มสุดก่อนเลยรูปแรกน้องยิ้มสุดเลย แล้วเขาจะไม่ให้แล้วเราค่อยลดมาเป็นยิ้มระดับที่ปกติเขาไม่ให้แต่ว่าเรายิ้มเยอะไปแล้วแล้วมันลดลงมาเขาเลยให้นี่คือหลักการยิ้มเยอะไปก่อนตรงนี้ไม่มีโอเคเคลียร์ชั้นนี้ชั้นหนังสือของกอไม่มีชั้นนี้มีนี่ทุกคนถวายสื่อนะแล้วก็ข้างในก็นี่จีวีน่ารักมากนะครับ
ได้ หาการ์ดก่อน
ได้หาการ์ดก่อนนี่เป็นการ์
ไม่ใช่การ์ด
ดนายอน
น่ารักมากเลยโอ้โหจีโยแล้วก็อันนี้เป็นโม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 เขียน
มีหลอกมือเหรอเนี่ย ฮะ
เจอแล้ว
ใช่เหรอ
จี้นะครับอันนี้เป็นน็อตชาย
ไอ้ มึงหยอดก่อน
ตรงนี้ชั้นนี้มีไหม
เป็นการ์ตูนวันพีซของกอนี่อะไรพิซซ่าหรือเปล่า
อะไรอ่ะของใครอ่ะปอย
ไม่รู้อ่ะ อะไรอ่ะของใครอ่ะหรือว่านี่เราอยู่ผิดห้องนี่ห้องใคร
อ๋อนี่กล่องอันนี้ไหมเหรออ๋อไม่ใช่นี่หว่ากล่องนี้หรอคือของอันนี้แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ไป ก็คงมาด้วยกันแหละ
อ๋อสายเปล่าสายไอ้ไฟเบอร์อะไรเขาอ่ะ
กี่โมงสายอ่ะถ้าเกิดสัก10 โมงก็สายนะ
ในทีวี
ไม่มีเหรอจุด A
โซนที่หนึ่ง
เอาอี
สรุปคือไม่มีนะครับ ต่อไปเป็นจุดเลี้ยวเชิญครับ
จุด B ที่จริงคือมันควรจะอยู่ในถุงนี้
เนี่ยคือดินสอสีที่เราทำการ์ดปอย
ทั้งหมดนี่เลยของทั้งหมดเนี่ย
เนี่ย นี่คือของที่เราเอาไว้ทำการ์ดยังอยู่นี่อยู่เลย
ย่าที่จะวางใช้
นี่ สี กระดาษสี แต่
การ์ดหาย
ผลลัพธ์มันหายเฮ้ยเนี่ย
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
อันเนี้ยในนี้มีอะไรเปิดมาอ๋อนี่เป็นของเพลมอนะครับเพลมอส่งมาแต่ว่าเป็นอีกผลงานของพวกเราพี่น้องป .4
เฮ้ยอันนี้น่ากินไหมน่ากินอ่ะเจี๊ยบเรียบด่วนเนี่ย
เพลมอเข้าได้นะครับ
หรือว่าวันนั้นที่เราเก็บห้องก็เราเก็บห้องตอนที่เราจะกลับหาดใหญ่ไงจำได้ไหม แล้วเจ๊อะก็ขนของทุกอย่างกลับไปหาดใหญ่
โอ้
พวกมึงนี่เอง ต้นเหตุของความชิบหายทั้งหมด
ปอยอ่ะมันชอบทิ้งของ
เอาหา ปาล์มถอดรองเท้าไหม
ไม่ใส่ดีมันเด้งมากเลยอ่ะเนี่ย
เธอไม่ออก
เดี๋ยวทำหนึ่งครั้งนะดูนะ ทำเงี้ย อันนี้คือก็ยืนเฉยๆนะนี่มันคือแรงสั่นนะนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
ไออันนั้น หาของ ปอยหรือว่าปอยเดี๋ยวปอย
เป็นอะไรอ่ะ
อ่ะอันนี้เป็นกลองนะทุกคนการสดได้ปอย
นามิ กาปิ
ไหนกวาดก่อนอุ้ยแมลงเหรอ
แมลงตัวไหน
แมลงตัวนั้น
ตัวไหน
ตัวนี้
เยอะไหม
มีเยอะมากกว่า
อยู่ไปเงินล้านแล้วตัว อ่ะมาดูถุงนี้พบกับบล็อกนะครับวันนี้เราจะมาดูกล่องของขวัญของเรานะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้เป็นหน้ากากอนามัยเฮ้ยเผื่อใครน้ำมันหมดก็มาตรงนี้ที่นี่ ที่ปั๊มครับ
เปิดมาเลยไหมอ่ะ
โอ้
ไม่น่าจะอยู่ในนี้เพราะนี่คือของปอยหมดเลย
มีหมวกอันนี้ด้วยหมวกของวันเกิดของก๊อที่เพื่อนน้องปาล์มให้มา
เชิญ
เอามา อ๋อแล้วของที่กอรีวิวเมื่อกี้
อยู่เนี่ย
อ๋อ
มาไว้ข้างบน นี่เหรอ
ไม่ใช่ วันนี้
บนนี้เหรอ
เอาไว้อย่างนั้น
สรุป station B ของพวกเราไม่เจอครับผม station สุดท้าย station C อ่ะ เราจะมาหากันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน
เริ่มจากไหนวะ
นี่แม่งรกขนาดนี้ เปิดมามีคุณยายนอนอยู่ข้างในกูก็ไม่แปลกใจนะ
นี่ถุง H&M
เอ๊ะ นี่อย่างกับเซตหนังเรื่อง How to ทิ้งอะอยากจะขอเก็บ ไว้ที่กับ
น้ำมันมวย
ไม่
ของใครวะเนี่ยใหญ่มาเริ่มเลย
อุ้ยไม่รู้แฮะ
หรือว่ามันมีคนมาอยู่นอกจากพวกเรา
วัวอยู่หลังตู้นี่แหละ เพราะว่ามันอยู่ในห้องนี่แหละมันก็เหมือน AirPods ก้อนที่ก๊อเคยตะโกนบอกทุกคนไปในคลิปที่เป็นญี่ปุ่นอ่ะบอกความในใจอ่ะก๊อเจอแล้วนะทุกคน AirPods ของก๊ออยู่ในกระเป๋าก๊ออยู่ในกระเป๋าอันเนี้ย
อันนี้ดีไหม
ข้างบนนั้นจะมีไหมไอ้ร่องเนี่ยโทษนะ
ไม่นวดไม่นวด
ปวดหลัง
ไปนวดกันที่อื่นไป ข้างบนตรงนั้นจะมีไหม
ไม่น่ามันยากเกิน
ไม่มี หรอกไม่มีใครเอาขึ้นไป
10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ปากเหม็นไม่เท่าปากเธอ ปอยขึ้นไปดู
ไม่มี
มันอยู่ตรงนั้นขึ้นมา
มันไม่มีทางก็
มายืนเรียงกัน 1 2 3
โอ้กระเป๋าหนัง
อันนี้เป็นกระเป๋าหนังนะคะที่ทำเองกับมือนะคะตรงนี้คือเย็บกับมือเลยนะคะนี่ก็เป็นกระเป๋าตังค์
แล้วอันเนี้ย
อันนี้ก็ทำเองเหมือนกัน
นี่กระเป๋าเจ๊ปาล์มเหรอ
เฮ้ย
ความรักที่มีให้กับลูกเพจ
กูสงสัยอย่างหนึ่งเมื่อไหร่มึงจะเล่นไวโอลินนี่
ลืมไปแล้วเล่นไม่ได้แล้ว
ให้ปอยสีโชว์หน่อย
เอามาดูกล่องนี้ในกระเป๋า มีกระเป๋า
เฮ้ยมีหนังของโฟร์มดไงหายใจเข้าก็เฮอ
อันนี้
อ๋ออันนี้เป็นของโน้ตอุดมตอนเล่นหนังเป็นพระราชาคิงดมนะครับ
อันนี้
อันนี้เป็น
ไม่เป็นไร อันนี้
อันนี้ราคาไม่แพงมาก
ไปทิ้งไป
อันนี้เป็นทอมนะครับเมานะฮะเมาแล้วก็ตื่นมาทำงานไม่ไหวนะครับ
คือ
ทอมแฮงค์ครับ ครับครับ
ครับ
เอาเก็บ
รออะไรกันเหรอ
ดูมึงทรมาน
มึงก็ช่วยแล้ว
ให้เขาทำอะไรบ้าง วิธีเลี้ยงลูกถ้าเราพ่อแม่เราโอ๋ลูกไปหมดเนี่ยลูกก็จะ
ลูกจะเป็นแบบนี้
ไม่เจอ
ก็เฮ้อ ไม่จะเดินตามมา
3 station ไม่มี station ไหนเจอเลย
เพราะฉะนั้นทุกคน
เราจะถ่ายรูปโพลาจง
ไม่จะประนมมือกัน
เราก็ต้อง
เฮ้ย เฮ้ย อันเนี้ย
โอ้มันตั้ง
นี่คือความหวังสุดท้าย
ตาเนี้ยมันแอบเหลือบ
นี่คือความหวังสุดท้ายของห้องนี้แล้วนะ
เปิดพร้อมกัน
เข้ามาครับเข้ามา
1 2 3
อยู่หมดทุกอัน
เลย
เฮ้ยแล้วคือหาหลายวันมาก
วางอยู่บนตู้เย็นวางอยู่ตรงเนี้ยทุกวันแต่ทุกคนอ่ะหาแต่ H&M ที่ไอจิ๋วบอก H&M บ้านมึง
เจ๊กับกอมองถุงเนี้ยกันทุกวันด้วยแล้วก็คือแบบเราก็แบบเอ้ยเราออกแบบเสื้อแบบถุง แต่เราไม่เคยคิดเลยว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน
ครบเลย
ทีละใบทีละใบ
ใบที่หนึ่ง
นี่
อันนี้มีรถ
นี่ก็มีโพลารอยด์
แต่กูพูดเรื่องรถอยู่ไง
พิซซ่าเจ๊ปา
พิซซ่าหน้าเธอแล้วก็มีอันนี้ความฝันของเราปกป้องมันด้วยชีวิตแล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้
โอ้อันนี้นี่เต็มที่
สรุปนะครับภารกิจของเราในการหาของการ์ดที่หายไปให้ลูกเพจวันนี้สำเร็จ
ผมบอกอะไรแม่ผม
ว่า
อ้าว
คุณเล่นของคุณเอง
ส่งให้ก๊อฟเป็นพี่ซุปไง
อ๋อ
ผมทำได้แล้วผมทำได้แล้วครับ
มีอะไรอยากจะบอกคุณแม่
แม่ครับ
คนใต้
ผมเป็นคนใต้ผมทำให้แม่ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
นับถือจริงๆนะครับนับถือจริงๆ
กูเจอ กูเป็นคนเจอ เราโทรไปบอกจิ๋วไหม
เฮ้ยไม่เราแกล้งจิ๋วดิว่ามันหายไปทำไงจะแกล้งมันว่าอะไร
แบบว่ามาคิดดูแล้วอ่ะเดี๋ยวจะโอนให้ลูกเพจคนที่ได้การ์ดอ่ะคนละ 5,000 ไปเลยรวมแล้ว6 คน 3 คนและอะไรให้จิ๋วหาเงินด้วย
บอยโกรธนะบอยโกรธเลยเดี๋ยวบอยจะบอยจิ๋วว่ามึงทำหายแล้วน้องเป็นคนปันดีปันนอม
เออ
เดี๋ยวเฮ้ยบอยใจเย็น
เออ
ฮัลโหลจิ๋วไม่เจออ่ะ
เฮ้ยเสื้อใหม่เหรอ
มึงไว้ไหนอ่ะ
ไม่รู้
มึงยังขำลาวยันแม่เขาไม่มีของนี่เมื่อมึงเอาไว้ไหนมึงเก็บล่าสุดเอาไว้ไหนมึง
มันถุง H&M
มันใช่ถุง H&M เหรอ
H&M ไม่ก็โมเมโลอ่ะทั้งอันเลยแต่เป็นสีขาวอ่ะ
ไม่ก็คิดว่ามันนั้นเรื่องใหญ่
เออมึงไม่มีความรับผิดชอบจิวมึงใส่ในถุงไหน
ก็กูพูดไปแล้วว่า H&M กับโมเมโล
มึงเจ็ดแม่มึงเงินโตแล้วนะจิว
มึงด่ามัน มันไม่เข้ามาเลยนะไม่รู้สึกอะไร
หมดกูไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
ไม่ก็เลยคิดว่าเขามี6คนใช่ไหมรับผิดชอบหน่อยเดี๋ยวเอาบัญชีเข้ามาแล้วโอนให้เขาอ่ะคนละ 5,000 เรา4คนอาหารเงินกันจิ๋วโอนมา
มึงต้องจ่าย 7,000 ไอ้ควาย
7,000 74 28,000 เอง ขาดอีก2,000เลยมันจ่ายน้อย
อ๋อ
มึงอะไรควาย
เออมึงออก 30,000
อ่ะจิ๋วโอนมาโอเคไหม
กูทำการ์ดไปอีก8 ใบ กูให้คนละ8 ใบเลย
มันอยู่ในถุงไหนนะ
โมเมโลไหมอ่ะ
เย้ หนูโดนหลอกหนูไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไห้หนูไม่ต้องจ่ายตังค์แล้ว
โอ้ไม่ นี่ถ่ายอยู่จิ๋ว
อ๋อใช่
เพราะคุณอยู่ในรายการ
มอนิเตอรี่
สารเน่สารเน่
ตกใจจริงนี่ไอ้
วันนี้ภารกิจของเราสรุปว่าสำเร็จครับผม
เย้
ถ้าอยากให้เราทำอะไรอีกก็สามารถบอกกันมาได้แต่ว่า
ยังจะให้
<laughs> อย่าเป็นเรื่องที่มีความรับผิดชอบเยอะตอนนี้ไม่ใช่กูที่ทำของหายคนเดียวแล้วหายกันหมดนะใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
ไม่ค่อยไหว กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะครับ
แชร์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